สำหรับข้อที่ 17 นะคะ จากที่เราทำนะคะ นักเรียนดูตรงนี้ โจทย์เนี่ยเขาให้เป็นรากที่ 3 ถูกไหม เพราะนั้นก็คือมันจะเป็นรากที่ 3 นะคะ ของรากที่ 2 ส่วนนี้ค่ะ อันนี้เป็นรากที่ 2 รากที่ 2 แล้วก็รากที่ 2 เพราะฉะนั้นมันรากมันซ้อนอยู่นะคะ เราก็ใส่รากซ้อนไปเลยค่ะ ปึ๊บ รากที่ 2 เนาะ คราวนี้ตัวเลขก็จะมี 256 นะคะ คูณกับ 25 แล้วหารด้วย 100 นี่คือตัวเลขนะคะ ต่อไปตัวแปรที่เกี่ยวข้องจะเริ่มที่ x กำลังลบ2นะคะ คูณกันฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะมี x กำลังลบ2บวกกับ x กำลังลบ4แล้วก็ลบด้วย x กำลังลบ6นะคะ หารให้เอามาลบนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังลบ2ลบ4นะคะ แล้วก็ตามด้วยลบด้วยลบ6อ่ะ นี่คือของ x นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นของตัวแปรถัดไปก็คือ y นะคะ ตัว y คูณกับ y y จะมียกกำลัง 4 กำลัง 4 แล้วก็กำลัง 8 นะคะ ก็จะได้เป็น y ยกกำลัง 4 นะคะ คูณอยู่ก็เอามาบวกนะคะ หารกันก็เอามาลบนะคะ คูณกับตัวต่อไปก็จะเป็น z นะคะ z เนี่ยจะมียกกำลัง 6 นะคะกำลังลบ 4 คูณอยู่เนาะ แล้วก็หารด้วย z กำลัง 2 นะคะ เราก็จะได้เป็น z ยกกำลัง 6 นะคะ บวกกับ z กำลังลบ 4 นะคะ แล้วก็ลบด้วย z กำลัง 2 นะคะ ก็จะลบด้วย 2 อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ สูตรตอนรูทนะคะ เคลียร์ตัวเลขที่ซ้ำกันก่อนก็ 25 นะคะ 25 1 25 25 4 นะคะ เท่ากับ 100 แล้วก็นำ4นะคะ ตัดต่อเลย 4 1 4 4 5 20 4 6 24 เหลือเศษ 1 นะคะ มองเป็น 16 4 4 16 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นนะคะ รากที่ 3 รากที่ 3 นะ square root รากที่ 2 ของ 64 อ่ะ คูณกับ คราวนี้มาดูตัวแปรแต่ละตัวนะคะ คู่นี้ค่ะ ลบ2ลบ4กลายเป็นลบ6นะคะ ลบ6แต่ตรงนี้เขามีลบคูณลบอยู่เป็นบวก6เพราะฉะนั้นลบ6บวก6กลายเป็น x ยกกำลัง 0 ได้ x กำลัง0นะ ต่อไปคูณ ตัวต่อไปคือ y นะคะ ดู y นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ4บวก4เป็น 8 แล้วลบด้วย 8 ก็กลายเป็น y ยกกำลัง0นะคะ แล้วก็คูณด้วยตัวสุดท้ายก็คือ z นะคะ z เนี่ยยกกำลัง 6 ถูกต้องไหมคะ 6 นะคะ แล้วก็ลบ4ลบ2ลบ4ลบ2กลายเป็นลบ6นะคะ แล้วก็บวกกับ 6 6บวกลบ6กลายเป็น0นะคะ กลายเป็น0นะโอเค จำนวนที่ยกกำลัง0ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นรากที่3ของรากที่2ของ64นะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพวก a นะคะ ทฤษฎี a ยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1ขณะเดียวกันนะคะ x กำลัง0 y กำลัง0และ z กำลัง0ก็จะมีค่าเท่ากับ1ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้น1คูณ1คูณ1ก็ได้1เราก็จะได้เท่ากับรากที่3ของ square root ของ64นะคะ เพราะฉะนั้น64เนี่ยเขาเป็นรากที่2ตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นรากที่2จะหมดไปก็คือจับให้64ยกกำลัง2นะคะ ก็จะเป็นเท่ากับ รากที่3ของ64นะคะ ก็คือ8 8 8 ยกกำลัง2นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ รากที่2เมื่อเจอกำลัง2นะคะ จะหายไปก็จะเป็นเท่ากับรากที่3ของ8นะคะ โอเคเนาะ พอรากที่3ของ8ปุ๊บ เราก็จะได้เป็น8เนี่ยจำนวนที่ยกกำลัง3เราได้8ก็คือจะเป็น2ยกกำลัง3นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้จึงตอบ2นะคะ โอเคค่ะ สำหรับข้อที่17นะคะ ก็ได้คำตอบเป็น2นะคะ ขอบคุณมากค่ะ